ไม่ได้ออกเที่ยวกันสนานนะครับ เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยภารกิจรัดตัว สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมากินอาหารอร่อยๆกัน ที่จังหวัดสมุทรสงครามกันนะครับ ร้านนี้ชื่อว่าร้านริมเขื่อนดั้งเดิมครับ บรรยากาศอะโคตรฟินเลย เพราะว่าอยู่ริมแม่น้ำเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าในร้านเนี่ยจะมีอะไรอร่อย บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ร้านเปิด 10 โมงเช้านะครับ เราไปดูข้างในกัน วันนี้เรามาไม่มีเมนูไข่ตุ๋น เมนูแนะนำประจำร้านวันนี้ไม่มี เดี๋ยวเราไปหาโต๊ะนั่งกัน ได้โต๊ะละริมน้ำเลย ได้โต๊ะริมน้ำ นี่เลย เป็นริมน้ำ ชื่อร้านริมเขื่อน เดี๋ยวเรา ดูเมนูสั่งอาหารกัน เรามาดูเมนูกัน เมนู อาหารแนะนำหน้าแรก ไม่ใช่เมนูแรกหน้าแรกอาหารแนะนำนี่ตามนี้เลย เมนูปลาหมึก หมดแล้ว เดี๋ยวเราสั่งอาหารกันก่อนนะ ดูซิวันนี้เราจะสั่งอะไรมาทานกันบ้าง
ให้มันลงมาก่อนนะ มันเงยขึ้นอยู่นะ
ให้ดูไอ้ริมน้ำมีปลาด้วย มีปลา แต่ไม่ค่อยเห็น ตอนนี้อาหารเรามาครบแล้วเดี๋ยวเราไปดูซิว่าวันนี้เราสั่งอะไรมาบ้าง เมนูแรกที่เราสั่งมานี่คือ ปลาหมึกทอด3รส ดูหน้าตาก็จะเป็นปลาหมึกทอดมาชิ้นใหญ่ๆแล้วก็ราด น้ำ3รสมา หน้าตาเป็นแบบนี้เลย เมนูที่2ปลากระพงทอดน้ำปลา เป็น ปลากระพงที่ ผ่ามาแล้วก็ทอด แล้วก็มีน้ำปลา แล้วก็มาพร้อมน้ำจิ้ม นี่น้ำจิ้มปลากระพงทอดน้ำปลา เมนูต่อไปทอดมันปลาอินทรี มีชิ้นใหญ่ๆ เหนียวนุ่มไหมเหนียวนุ่ม เหนียวนุ่ม
ลมลม
มาพร้อมน้ำจิ้ม หน้าตาน้ำจิ้มของทอดมัน น่ากิน เมนูต่อไปห่อหมก อันนี้เป็นห่อหมกปลาริวกิว เราสั่งมา1ห่อดูหน้าตา เนื้อปลาไหม เนื้อปลา เป็นห่อหมกใบยอ
ไม่มี
ก็มี
อยู่ในนี้แหละ
แล้วก็อีกเมนูหนึ่งคือ แกงคั่วหอยขมชะอม น้ำข้นๆเลย ชะอมเยอะมากแล้วก็มีหอยน้ำข้นมากๆโอเค ครบแล้วเมนูที่เราสั่งมาทั้งหมดมีเท่านี้เดี๋ยวยังไงเราขอตัวทานอาหารกันก่อนนะคะ ตอนนี้เรากินกันอิ่มแล้วนะคะ เหลือ2อย่างนี้กินไม่หมด เดี๋ยวเราห่อกลับบ้านกัน ทอดมันกับปลาหมึก ผัด3รสห่อกลับบ้าน เดี๋ยวเรามาเรียกคิดเงินกันเลย ดูซิมื้อนี้เราจะ จ่ายไปกี่บาท
คิดเงินด้วยครับ เอา
บินมาแล้วแตนแตน ดูรายการแต่ละเมนูเลยนะ ปลากระพงทอดน้ำปลา270ทอดมัน100คั่วหอยขม120หมึก3รส160ข้าว2จาน30ห่อหมก1 25รวมทั้งหมด มื้อนี้735 บาท โอเคที่นี่ไม่รับบัตรเครดิตนะแต่สแกนจ่ายได้ โอเค เดี๋ยวเรา ด้านนอกตรงทางเข้าออกมันจะมีของฝาก เดี๋ยวเราไปดูของฝากกันก่อนกลับนะ โอเค ตรงทางเข้าออกเขาจะมีของฝาก เดี๋ยวเรามาดูซิว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ขนมปังคงเป็นขนมปังให้ปลามั้ง มีพวกน้ำ นี่น้ำตาลสด พวกพุดดิ้ง อ๋อ น้ำตาลสด มีพวกกระเทียม ขิงดอง น้ำลำไย สละลอยแก้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็นของ ขนม ของฝากขนม มีส้มโอด้วย มีน้ำตาลด้วย มีรสช่องด้วย มีส้มโอแกะแล้ว แล้วก็ขนม ห่อใบตอง ส้มโอกิโลละ60โอเค หมดแล้วสำหรับของฝาก โอเค อันนี้หน้าร้านก็จะมีปู เป็นๆ โอเคสำหรับมื้อนี้ อิ่มอร่อยไปอีกหนึ่งมื้อนะคะ ถ้าใครผ่านมาแถวแถวสมุทรสงครามนะ น่าจะเป็นสมุทรสงครามเมื่อต้นคลิปบอกสมุทรสาครน่าจะผิด ผ่านมา ที่ทางไปทางใต้นะคะ ก็แวะมาทานอาหารได้ ที่ร้านนี้ ริมเขื่อนมินิ
ไม่ใช่ ร้านนี้ชื่อว่าร้านริมเขื่อนดั้งเดิม ร้านริมเขื่อนมินิตรงไปริมเขื่อนดั้งเดิมเลี้ยวขวาอยู่ในซอยนะครับ แต่เขาบอกว่าเป็นร้านพี่ร้านน้องกัน รสชาติแทบไม่ต่างกันเลยครับ บรรยากาศดีพอๆกัน ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับ ใครใช่ก็กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วไปดูกันซิว่าในคลิปถัดไปเนี่ย ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน